สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่ายามราตรี ช่องที่รวมเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และเรื่องหลอน ก่อนจะไปฟัง รบกวนช่วยกดติดตาม หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เคยไหมครับ เวลาที่เราอยากจะหนีไปพักผ่อนในสถานที่ที่ดูสวยงามและเงียบสงบ แต่สุดท้ายกลับต้องเจอกับประสบการณ์บางอย่าง ที่ทำให้คืนนั้นกลายเป็นคืนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เรื่องราวที่เราจะเล่าในคืนนี้ ก็เป็นประสบการณ์ทำนองนั้นเลยครับ เป็นเรื่องของคุณตั้ม ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณตั้มอยากจะหนีความวุ่นวายจากงาน ไปหาที่พักสงบสงบคนเดียวที่ต่างจังหวัด เรื่องมันเริ่มจากการที่คุณตั้มไถโทรศัพท์ หาที่พักในแอปพลิเคชันหนึ่งครับ แล้วก็ไปสะดุดตากับรีสอร์ทเปิดใหม่ที่หนึ่งในจังหวัดเลย รูปที่ใช้โปรโมทคือสวยมาก เป็นบ้านพักสไตล์นอร์ดิก เป็นหลังๆ ตั้งอยู่กลางหุบเขา ดูแล้วน่าจะเงียบสงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ คุณตั้มเลยตัดสินใจจองทันที โดยที่ไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลย พอถึงวันเดินทาง เขาก็ขับรถไปตาม จี พี เอส ซึ่งก็พาเลี้ยวเข้าไปในเส้นทางที่ค่อนข้างจะลึกเหมือนกันครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าเขา กว่าจะไปถึงตัวรีสอร์ทก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว พอไปถึงจุดเช็คอิน ซึ่งเป็นอาคารเล็กๆ ก็มีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งออกมาต้อนรับ การพูดคุยก็เป็นไปอย่างปกติ จนกระทั่งตอนที่คุณตั้มรับกุญแจห้องพัก พนักงานคนนั้นก็พูดด้วยรอยยิ้มเรียบๆว่า คุณลูกค้าพักบ้านหลังที่ห้านะคะ พอดีคืนนี้จะมีแค่บ้านของคุณลูกค้ากับบ้านหลังข้างๆ คือหลังที่หกที่มีแขกเข้าพัก แล้วเธอก็พูดเสริมขึ้นมาว่า บ้านหลังนั้นเขามากันเป็นครอบครัวใหญ่ มีเด็กๆมาด้วย อาจจะส่งเสียงดังรบกวนบ้าง ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ คุณตั้มก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ แค่พยักหน้ารับ แล้วก็ขับรถต่อไปยังบ้านพักของตัวเองทันที พอไปถึงก็ต้องยอมรับว่าที่พักสวยเหมือนในรูปจริงๆ แต่บรรยากาศรอบๆ มันกลับเงียบจนรู้สึกวังเวง หลังจากเก็บของเสร็จ คุณตั้มก็ออกมานั่งที่ระเบียงเพื่อรับลมเย็นๆ แล้วก็ลองกวาดสายตามองไปรอบๆ เขาถึงได้เห็นว่าบ้านพักหลังอื่นๆ ที่อยู่ไกลออกไป นั้นปิดไฟมืดสนิททุกหลังจริงๆ มีเพียงบ้านพักของเขากับบ้านหลังที่หกที่อยู่ถัดไปเท่านั้นที่ดูเหมือนจะมีคนอยู่ และที่น่าแปลกคือ หน้าบ้านหลังที่หกนั้น มีรถตู้สีดำทึบจอดอยู่แค่คันเดียว พอตกกลางคืน บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทก็ยิ่งเงียบสงัดลงไปอีก คุณตั้มที่นั่งเล่นอยู่ตรงระเบียง ก็เลยลุกเข้าบ้านพัก ล็อกประตูหน้าต่างอย่างดี แล้วก็เปิดทีวีดูไปเรื่อยเปื่อย กะว่าจะได้มีเสียงดังเป็นเพื่อนแก้เหงาบ้าง เวลาผ่านไปจนถึงประมาณสามทุ่มกว่า ทุกอย่างก็ยังดูปกติดีครับ จนกระทั่งคุณตั้มเริ่มได้ยินเสียงดังมาจากบ้านพักหลังข้างๆ เสียงที่ว่าตอนแรกมันก็เป็นเสียงเหมือนคนคุยกันหลายคน แต่ฟังไม่ค่อยชัดครับ ตามมาด้วยเสียงเหมือนเด็กวิ่งเล่นลงส้นเท้าดังตึงตัง คุณตั้มก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะจำได้ว่าพนักงานบอกไว้แล้วว่ามีครอบครัวใหญ่มาพัก แต่สักพักเสียงมันก็เริ่มดังขึ้นและแปลกขึ้นเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่เสียงของครอบครัวที่มาพักผ่อนแล้ว แต่มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังรื้อของ หรือลากเฟอร์นิเจอร์หนักๆ ดังครืดคราด สลับกับเสียงของหนักหล่นกระแทกพื้นดังโครม แล้วเสียงทั้งหมดก็จะเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะกลับมาดังอีกครั้ง เป็นแบบนี้อยู่สองสามรอบ คุณตั้มเริ่มรู้สึกรำคาญปนกับความสงสัย เลยตัดสินใจปิดเสียงทีวี แล้วลองเดินไปแง้มม่านหน้าต่างดู เพื่อจะดูว่าบ้านหลังนั้นเขาทำอะไรกัน แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้เขาสับสนยิ่งกว่าเดิม เพราะบ้านหลังที่หกนั้น ปิดไฟเกือบทั้งหลัง มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวสีส้มลอดออกมาจากหน้าต่างบานหนึ่งเท่านั้น ไม่เห็นเงาของใครเลยแม้แต่คนเดียว และในจังหวะที่คุณตั้มกำลังจ้องมองอยู่นั้นเอง เสียงโครมครามทั้งหมดที่เคยดังอยู่ ก็พลันหยุดลงไปดื้อๆ กลับสู่ความเงียบสนิทอีกครั้ง ความเงียบที่เข้ามาแทนที่เสียงดังแบบกระทันหันนั้น น่ากลัวกว่าเดิมอีกครับ คุณตั้มยืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่างอยู่พักใหญ่ ในหัวก็พยายามหาเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็คิดไม่ออก สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่สนใจเรื่องของบ้านหลังข้างๆแล้ว บางทีพวกเขาอาจจะแค่นิสัยแปลกๆก็ได้ คุณตั้มเลยเดินกลับมาที่เตียง ตั้งใจว่าจะข่มตาให้หลับ แล้วพรุ่งนี้เช้าจะได้รีบเช็คเอาท์ออกไปเลย แต่ในตอนที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับนั่นเองครับ เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงใหม่แทรกเข้ามาในความเงียบ แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงดังโครมคราม มันเป็นเสียงเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ กำลังฮัมเพลงเบาๆอยู่คนเดียว ที่น่าขนลุกก็คือ เสียงนั้นมันดังอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนกับว่ามีคนมายืนฮัมเพลงอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านพักของเขาเลย คุณตั้มนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่นิดเดียว ในใจก็ภาวนาขอให้เสียงนั้นหายไป แต่เสียงฮัมเพลงก็ยังคงดังอยู่อย่างนั้น เป็นทำนองง่ายๆที่ฟังดูวังเวงอย่างบอกไม่ถูก แล้วทันใดนั้นเอง เสียงฮัมเพลงก็หยุดลง ตามมาด้วยเสียงเคาะที่กระจกหน้าต่างห้องนอนของเขาเบาๆสามครั้ง เสียงเคาะที่กระจกสามครั้งนั้นทำให้คุณตั้มแทบจะหยุดหายใจ เขานอนนิ่งอยู่บนเตียง ไม่กล้าแม้แต่จะพลิกตัวไปมองทางหน้าต่างด้วยซ้ำครับ ได้แต่จ้องมองเพดานมืดๆ ในใจก็สับสนไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวลาผ่านไปเกือบสิบนาที ก็ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นอีก ทุกอย่างกลับมาเงียบเหมือนเดิม แต่สำหรับคุณตั้มแล้ว ความเงียบคราวนี้มันน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเขารู้แล้วว่า มีบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่นจริงๆ เขาตัดสินใจว่าเขาจะทนอยู่ในสภาพนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว เลยค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่หัวเตียงขึ้นมา กะว่าจะโทรหาเบอร์ของรีสอร์ทที่เขาเมมไว้ตอนจอง แต่พอกดโทรออก สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอก็คือคำว่า ไม่มีสัญญาณ คุณตั้มใจเสียทันทีครับ เขาลองโทรออกอีกสองสามครั้ง ผลก็ยังเหมือนเดิม มันเหมือนกับว่า ตอนนี้เขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ เมื่อพึ่งพาใครไม่ได้แล้ว ความกลัวก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความอยากรู้ เขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆก้าวลงจากเตียงอย่างแผ่วเบาที่สุด แล้วย่องไปที่หน้าต่างบานที่ได้ยินเสียงเคาะ เขาไม่ได้เปิดม่านออกจนสุดนะครับ ทำแค่เพียงใช้ปลายนิ้วแง้มผ้าม่านให้เกิดเป็นช่องเล็กๆ พอให้มองลอดออกไปได้ ตอนแรกเขาก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่พอสายตาเริ่มชินกับความมืด เขาก็เห็นครับ เป็นเงาตะคุ่มของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนนิ่ง ๆ อยู่บนสนามหญ้า ระหว่างบ้านพักของเขากับบ้านพักหลังที่หก เธอยืนหันหน้าตรงมาทางห้องนอนของคุณตั้ม แต่ที่น่ากลัวคือ เธอยืนนิ่งมาก นิ่งจนผิดธรรมชาติ คุณตั้มยืนแข็งทื่ออยู่ที่ริมหน้าต่าง จ้องมองเงาของเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่นานหลายนาที ในหัวของเขาว่างเปล่าไปหมด ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ได้แต่ยืนมองภาพที่น่ากลัวนั้นอยู่อย่างนั้น แล้วในจังหวะที่เขากำลังคิดว่าว่าจะทำยังไงต่อดี จู่ๆเงาของเด็กผู้หญิงที่เคยยืนนิ่งสนิทคนนั้นก็เริ่มขยับครับ แต่เธอไม่ได้วิ่งหรือเดินเข้ามาหาเขานะครับ เธอกลับค่อยๆหันตัว แล้วก็เดินช้าๆ กลับไปทางบ้านพักหลังที่หก ท่าทางการเดินของเธอดูแปลกๆ เหมือนคนไม่มีแรง เดินแบบเหนื่อยๆ ช้าๆ จนกระทั่งร่างของเธอหายเข้าไปในความมืดตรงบริเวณระเบียงของบ้านหลังนั้น คุณตั้มที่มองตามอยู่ถึงกับถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เขารู้สึกเหมือนเพิ่งรอดพ้นจากอะไรที่น่ากลัวสุดๆมาได้ เขาตัดสินใจว่าจะไม่นอนแล้วคืนนี้ จะนั่งรอจนเช้าแล้วรีบเก็บของออกไปทันที แต่ในตอนที่เขากำลังจะละสายตาจากบ้านหลังนั้นเองครับ จู่ๆ ไฟในห้องหนึ่งของบ้านพักหลังที่หกก็เปิดพรึบขึ้นมา เป็นแสงไฟสีเหลืองสลัวสลัวๆที่ส่องสว่างออกมาจากหน้าต่างบานหนึ่ง ด้วยความอยากรู้ คุณตั้มเลยลองเพ่งมองเข้าไปอีกครั้ง แล้วเขาก็เห็นครับ เป็นเงาตะคุ่มของผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่ง ยืนนิ่ง ๆ อยู่ริมหน้าต่างห้องนั้น และที่สำคัญคือ เงาของผู้ชายคนนั้นกำลังยืนหันหน้ามองตรงมาอย่างบ้านพักของคุณตั้มพอดี ภาพเงาของผู้ชายคนนั้นที่ยืนนิ่งอยู่ริมหน้าต่างทำให้คุณตั้มรู้สึกเหมือนโดนจับจ้องอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อที่กำลังถูกนักล่ามองอยู่ ไม่กล้าขยับตัว ไม่กล้าแม้แต่จะละสายตาไปจากเงานั้น ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่หลังม่าน ทั้งสองฝ่ายต่างจ้องมองกันอยู่อย่างนั้นผ่านความมืดนานหลายนาที จนกระทั่งสิ่งที่ทำให้คุณตั้มแทบจะสิ้นสติก็เกิดขึ้นครับ เงาของผู้ชายคนนั้นค่อยๆยกแขนข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ชี้นิ้วมาในทิศทางที่เขายืนอยู่อย่างช้าๆ ราวกับจะบอกว่า ฉันเห็นแกนะ วินาทีนั้น คุณตั้มก็ผงะถอยหลังออกมาจากหน้าต่างทันที เขาล้มลงไปกองกับพื้น แล้วรีบคลานไปหลบอยู่ที่มุมห้องให้ไกลจากหน้าต่างที่สุด หัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก ตอนนี้ในหัวไม่มีความอยากรู้อะไรอีกแล้วครับ มีแต่ความกลัวล้วนๆ เขารู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านหลังนั้นมันไม่ปกติ และมันรับรู้ได้ว่าเขากำลังมองอยู่ พอมาถึงจุดนี้ คุณตั้มก็ไม่คิดจะรอให้ถึงตอนเช้าอีกต่อไปแล้วครับ เขาตัดสินใจว่าต้องหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เขาค่อยๆ มองหาของที่จำเป็นที่สุด ซึ่งก็คือกระเป๋าเงินกับกุญแจรถที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง ในหัวก็คิดวางแผนไปด้วยว่า เขาจะรีบวิ่งไปคว้าของสองสิ่งนั้น แล้ววิ่งตรงไปที่ประตู ปลดล็อก แล้วออกไปที่รถทันที โดยจะไม่หันหลังกลับไปมองอะไรทั้งสิ้น คุณตั้มรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี รอจังหวะอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็พุ่งตัวออกจากมุมห้องไปที่โต๊ะหัวเตียงทันทีครับ เขารีบคว้ากุญแจรถกับกระเป๋าเงิน เสียงกุญแจที่กระทบกันดังกริ้งในความเงียบนั้นทำให้หัวใจของเขาแทบวาย เขาหยุดนิ่งไปชั่วขณะเพื่อรอฟังปฏิกิริยาจากข้างนอก แต่เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็ไม่รอช้า รีบวิ่งต่อไปที่ประตูทันที มือไม้ของเขาสั่นไปหมดจนแทบจะไขกุญแจไม่ได้ แต่ในที่สุดเขาก็ปลดล็อกประตูได้สำเร็จ คุณตั้มเปิดประตูออกแล้วก็วิ่งพรวดออกไปโดยไม่คิดชีวิตครับ เขามุ่งหน้าตรงไปยังรถของตัวเองที่จอดอยู่ หูของเขาได้ยินแต่เสียงฝีเท้าของตัวเองที่วิ่งเหยียบพื้นหญ้าสลับกับเสียงลมหายใจที่หอบถี่ เขาไม่กล้าหันกลับไปมองที่บ้านพักหลังที่หก หรือแม้แต่บ้านพักของตัวเองเลย แม้แต่นิดเดียว ในที่สุดเขาก็วิ่งมาถึงรถจนได้ คุณตั้มรีบกดรีโมทปลดล็อกแล้วกระโจนเข้าไปในรถทันที เขารีบล็อกประตูทุกบาน ความรู้สึกปลอดภัยเริ่มกลับมานิดหน่อยเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในรถได้แล้ว เขาไม่รอช้า เสียบกุญแจแล้วบิดเพื่อสตาร์ทรถทันที แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เขาใจหายวูบ มีเพียงเสียงแชะแชะดังมาจากหน้ารถ แต่เครื่องยนต์ไม่ติด คุณตั้มลองบิดกุญแจสตาร์ทซ้ำๆอีกหลายครั้ง แต่ผลก็ยังเหมือนเดิม รถของเขาสตาร์ทไม่ติด คุณตั้มยังคงบิดกุญแจซ้ำๆด้วยความสิ้นหวัง แต่เครื่องยนต์ก็ยังคงเงียบสนิทเหมือนเดิม ในที่สุดเขาก็ต้องยอมรับความจริง ว่าเขาติดอยู่ที่นี่แล้ว เขาเอนหลังพิงเบาะแล้วล็อกประตูรถทุกบานให้แน่นหนาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาตัดสินใจมองตรงไปข้างหน้าเท่านั้น ไม่กล้าหันไปมองบ้านพักหลังที่หกอีกเลย เขานั่งนิ่งๆอยู่ในรถแบบนั้น ท่ามกลางความมืดและความเงียบตลอดทั้งคืน ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จนกระทั่งแสงแรกของวันเริ่มส่องสว่างขึ้นมา พอมีแสงสว่าง บรรยากาศที่น่ากลัวเมื่อคืนก็จางหายไป รีสอร์ทในตอนเช้ากลับมาดูสวยงามและเงียบสงบอีกครั้ง คุณตั้มรวบรวมความกล้า ลองบิดกุญแจสตาร์ทรถเป็นครั้งสุดท้าย และที่น่าแปลกก็คือ คราวนี้เครื่องยนต์กลับติดขึ้นมาอย่างง่ายดายเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อรถสตาร์ทติดแล้ว คุณตั้มก็ไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียวครับ เขาเหยียบคันเร่ง ขับรถพุ่งออกจากรีสอร์ททันที เขาไม่สนใจข้าวของที่ยังอยู่ในห้องพัก ไม่สนใจจะแวะไปที่ล็อบบี้เพื่อเช็คเอาท์ด้วยซ้ำ เขาแค่ต้องการออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงแค่นั้นครับ แต่หลังจากที่คุณตั้มกลับมากรุงเทพได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เขาก็ยังคงคาใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ เลยลอง search หาชื่อรีสอร์ทแห่งนั้นในอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง เพื่อจะหาเบอร์โทรศัพท์ไปสอบถาม แต่สิ่งที่เขาเจอ กลับเป็นเพจ Facebook ทางการของรีสอร์ท ซึ่งมีการปักหมุดโพสต์ล่าสุดเอาไว้เมื่อสองวันก่อน เป็นภาพของรีสอร์ทที่ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง พร้อมกับข้อความที่เขียนว่า เตรียมพบกันเร็วๆนี้ รีสอร์ทของเราใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว และพร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่จะถึงนี้ วินาทีนั้น คุณตั้มถึงกับตัวชาไปทั้งตัว ถ้ารีสอร์ทยังไม่เปิดให้บริการ แล้วผู้หญิงที่เคาน์เตอร์เช็คอินคือใคร และครอบครัวใหญ่ที่อยู่ในบ้านพักหลังที่ หก คืออะไรกันแน่ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคืนหลอนก่อนเข้านอน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ